จิตสุดท้ายก่อนตายมีความสำคัญไฉน ในทางศาสนาพุทธเชื่อกันว่า จิตสุดท้ายจะเป็นตัวกำหนดภพภูมิที่จะไปเกิดในชาติภพถัดไป ดังนั้นการเตรียมจิตให้ดีๆ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมไป ในช่วงเวลาใกล้จะสิ้นลม ญาติๆ ก็จะเป็นคนสำคัญที่จะช่วยกันทำให้บุคคลนั้นไปสู่อริยภูมิให้จงได้ วันนี้ขอเชิญท่านร่วมกันฟังธรรมจากหลวงปู่ดุลย์ อตุโล เรื่องจิตก่อนตาย ท่านจะได้รู้ความลับในการพลิกชีวิตครั้งสุดท้ายของคนที่รักเพื่อนำไปสู่อริยภูมิ สภาวะจิตก่อนที่จะตายของคนแต่ละคนนั้นไม่แน่นอน บังคับกันไม่ได้ แล้วแต่ว่ากรรมจะพาให้เป็นไป ด้วยเหตุนี้ บางคนแม้นเคยทำบุญมามากมาย แต่เมื่อตายไปกลับต้องไปตกในนรก ทั้งนี้เพราะมีจิตเศร้าหมองก่อนตาย ส่วนบางคนแม้นจะทำบาปทำกรรมมามากมาย แต่เมื่อตายไปกลับได้ขึ้นสวรรค์ เพราะเกิดจิตผ่องใสตอนใกล้ดับจิต ทั้งสองกรณีนี้ล้วนมีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกมาแล้วทั้งสิ้น สำหรับคนที่เคยฝึกจิตมาดีแล้ว ก่อนวินาทีที่จะละจากโลกนี้ไป สำหรับคนที่เคยฝึกจิตมาดีแล้ว ก่อนถึงวินาทีที่จะละจากโลกนี้ไป เขาก็สามารถที่จะพลิกจิตตนเอง เพื่อยกขึ้นสู่ภูมิที่สูงขึ้น คือไปสู่ภูมิสุคติ แทนที่จะไปสู่ทุคติภูมิ สำหรับวิธีการที่ว่านั้นก็คือ การปล่อยวางทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน ให้จิตอยู่กับความไม่มี ความว่าง ความสว่างและบริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหา ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง เมื่อจิตสงบหยุดดิ้นรนไม่ยึดถืออะไร ก็จะได้ไปสู่สุคติภูมิ แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่าน ดิ้นรนเศร้าหมอง ก็จะนำไปสู่ทุคติได้ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้สอนไว้ว่า เวลาจะตาย สิ่งสำคัญก็คือ อย่าให้จิตตกไปอยู่ในความกลัว ให้ตั้งสติระลึกถึงพุทโธ หรือสิ่งที่เป็นกุศล จิตก็จะได้ไปดี เมื่อได้รู้ความลับนี้แล้ว เราก็ควรที่จะฝึกปล่อยวางทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่น แล้วจิตก็จะได้เบาสบาย ไปดีได้ในวาระสุดท้าย